ระยะไหนดีวะเนี่ย อุ้ยได้ว่ะสวยโอเค โอเคโอเค โอ้ตาใน โอเคเนาะ โดนโอเค โอเคโดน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  โอเคโดน อะไรอะไร โอเคโดน โดนว่ะ เลือดตายหลังเข้า โอเคโดน โอเคเนาะ โอ้ยมึงมันไงมันไงโล โอเคโดนโดน เก็บสองไม่ได้ ได้หนึ่งตัวแม่งเอ้ยตายก่อน โอเค เป็นประมาณนี้เหรอ เออ อุ้ยเต็มหน้า เออ headshot โอเค โอ้โดนเว้ยสวย โดน ตายโอเค โดนโอเค โอเคได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง เฮีย โอ้โห โอ้โหหลายตัวเลยเมื่อกี้ โอ้ยน็อกไปดิน็อกไปดิ โดน ตาย ตาย โดน โอเคได้หนึ่งตัว <laughs> เข้ากูยิงนะ <laughs> ระเบิดไปเลย ยังเห็นอีกนะ โอเคสวยปลดล็อก ตายเปล่า ตายโอเคตายแล้ว โอเคโดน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  โอเคโดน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  อยู่ข้างบนเหรอ ไอ้เชี่ย ของจริงว่ะไอ้เชี่ยอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวยิงให้เพื่อนเดี๋ยวยิงให้ เออ ไอ้เหี้ยพัดลม เออได้อยู่ได้อยู่ เออยิงหมดอ่ะกูยิงหมดอ่ะ เอาได้วะเฮ้ยได้ใครวะ จะถล่ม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 โอเคโอเคโอเคถล่มถล่มโอ้แต่ โอเคสองสองสอง โอเคตาย อุ้ยโดนว่ะ what the fuck อุ้ยเชื่อเอ้ยโอเคอุ้ยหมอสวยมาก อุ้ยเหี้ยเข้าหัวแต่ไม่ตายมันมีหมวกแม่งเอ้ยหมอฮิวฮิวสวยสวย นั่นแหละ กูไม่ไหวแล้วนะแซดกูไม่ไหวแล้ว100 นัดต่อ100 นัดต่อ ตาย โดนโอเค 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 ช่วยวะ ช่วย โอเค มาไงเนี่ยกูก็ว่าอะไรแป๊บๆ นอนงู นอนงูไว้นี่ โอ้ลิชิตเลยนัด แบบนี้ใช่พระ63ได้ไม่ได้วะเนี่ย